คลิปนี้ผมจะมาตอบปัญหาที่ทุกคนเป็นกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนเป็นกันบ่อยก็คือทักมาหาผมเยอะมากก็คือทำตามผมแล้ว แล้วไม่ได้แบบที่ผมทำหรือว่าลงแล้วไม่ติดนะครับ ทั้งการลงเสื้อผ้าลง mod ทุกอย่างนะครับ คือที่ทุกคนลงไม่ติดนะครับ ปัจจัยแรกนะครับ ทุกคนมีโฟลเดอร์ mod ไหมลองมาเช็คก่อน ว่าได้สำรองไฟล์ในโฟลเดอร์ mod ไหม ถ้าในโฟลเดอร์ mod มีไฟล์อัปเดตไฟล์นี้อยู่ กดเข้ามามันจะมีคำว่าอัปเดต ให้ทุกคนนะครับ มีสองทางเลือกก็คือ ลบข้างในนี้ทั้งหมดกับ เปลี่ยนมาเป็นในคลิปผมจะสอน เวลาจะสอนลง ผมจะให้กดอัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ หรือว่าให้กดอัปเดต Common Data อะไรอย่างนี้ หรือเวลา search ผมจะให้ search ข้างหน้า ข้างหน้าแรก เพื่อหาไฟล์ แต่ถ้าหลังจากนี้ให้ทุกคนเข้าในโฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย search ถ้าทุกคนมีนะ ในของในโฟลเดอร์เนี้ย ถ้าทุกคนมีให้ search นะครับ ในนี้แทน และถ้าเข้ามาในสมมติเข้าโฟลเดอร์ mod อัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี แล้ว ดี แอล ซี ไม่เยอะเท่านี้ ทุกคนต้องก๊อปตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ไปในโฟลเดอร์ mod นะครับ ทั้งหมด แล้วก็ไปก๊อปตัวนี้ด้วยนะครับก๊อปตัวเอ่ออัปเดตแล้วก็ common data แล้วก็ ดี แอล ซี list ด้วยนะครับก๊อปแบบทั้งหมดนะครับก๊อปในนี้ทั้งหมดนะครับ ไปด้วยหรือว่าก๊อปโฟลเดอร์นี้ไปก็ได้ครับ แล้วไปใส่นะครับ แค่นี้ทุกคนจะลงได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับ ไปดูคลิปสอนของคนอื่นมาแล้วเขาสอนให้สำรองไฟล์ในโฟลเดอร์ mod เพราะว่าจะได้ไม่บั๊กนะครับ แต่ผมไม่ได้สอนให้ทำเพราะว่าผมไม่ถนัดในโฟลเดอร์ mod แล้วมันก็ค่อนข้างมีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะนะครับ ผมก็เลยแยกแม่งเลยนะครับ เป็นสองตัวเกม ยอมเสียพื้นที่ใน Drive เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องมีเกมสองอัน แบบที่ผมสอนในคลิปแรกนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดทำตามแล้วยังไม่ได้ทัก Discord ผมมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มสอนเทคนิคที่มันเอ่อเป็น advanced มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเช่นตัวอย่างว่า จะสอนการถ่ายรูปแต่ละแนวนะครับ ก็จะมีแนวแบบสีสดใสกับแนว dark แนวพื้นหลังดำแนวอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูใน Discord ผมได้นะครับ ว่าผมถ่ายแนวไหนบ้าง ประมาณไหนบ้างนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโปรเจกต์นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผมหัดทำนะครับ ผมหัดแล้วผมก็เลิกทำแล้วนะครับ อันนี้คือมีแค่นี้เลยนะครับ ลูกค้ามีแค่นี้เลย ถ้าเกิดใครจะมาจ้างแบบนี้อีกนะครับ ผมจะคิดราคา เอามากขึ้นนะครับ ปกติมันแปดสิบผมจะคิดเป็นร้อยนะครับ เพราะว่าผมถือว่าผมไม่ได้อยากทำแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นโปรเจกต์ใหม่ก็คือเป็นโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ ลองมาติดตามได้ครับผลงาน The Sims ผมยังไม่รับทำนะครับ เดี๋ยวอนาคต ถ้าผมว่างจริงๆ ผมจะมา สอนทำ The Sims เพราะว่า ผมต้องลง mod ใหม่ทั้งหมดนะครับ mod ผมหายทั้งหมดเลย ก็นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เม้นแล้วก็ มากดติดตามมากดไลค์นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ที่ผมหยุดทำไปเพราะว่า ผมหนึ่งคือผมไม่มีเวลานะครับ แล้วก็ ค่อนข้าง ดาวๆด้วยนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะครับ แต่ช่วงนี้เริ่มมีไฟแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ ทักมาบอกกันอะไรอย่างนี้ว่าแบบถ่ายรูปได้เพราะผมเลยอะไรอย่างนี้ ผมก็ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกคนถ่ายรูปได้สวยๆนะครับ ติดตามผมด้วยครับ เจอกันครับ